โอ้อีน้องนั่นงามเนาะ
ขับรถเครื่องไปหั่น
เออ ผมยาว
โอ้มันงามเหรอพี่อืม
เออ
งามแต่อีน้อง
เป็นยังเฮาเนี่ยกะ
เป็นยังเฮาเนี่ยเปิ้นผมยาวเขามีผมแต่เปิ้นงามจริงอีน้องเนี่ย
อืม อ๋ออืม แต่งหน้าทาตางามเนาะ
อืม น้องหูจักเขานะแต่เขาอยู่หมู่เดียวกับน้องเนี่ย
บ่ ฮะ
บอกหูจักเขาแต่เป็นหมู่เดียวกับน้องเนี่ย
ฮู้จักเด่นนภาก่อ
ให้หูจักอยู่หูจักพี่สาวเขาต้องหูจักน้องกะ
เออ กะ
เขาต้องหูจักน้องแต่น้อง
เออ
บอกน้องบอกให้หูจักเขาอ่ะบัสนิทกับเขาแต่หมู่เดียวกับน้องเนี่ย
เอา งง บ่ฮู้จักเขาชื่อหยังฮู้จักก่อ
บอกหูหูว่าไปเป็นหมู่เดียวกับน้อง
แล้วเป็นหมู่เดียวกันแล้วยังบ่ฮู้จักว่าชื่อมันอะไรหยัง
เป็นหมู่เดียวกับน้องเป็นหมู่เดียวกับน้องน้องหูจักเขาพี่
เออแล้วแต่ว่ามันชื่ออันเป็นหมู่กับอีตายกะ เพราะว่าวันนั้นหันซ้อนรถเครื่องอีตายอยู่อ่ะ
หมู่ก็ตาย
อีน้องตายวันนั้นอ่ะ
ตาย อ๋อตายระเบิด
เออ
คนละหมู่กันมันเป็นหมู่น้องไม่ใช่หมู่หมู่ตายระเบิดไม่ใช่หมู่น้อง
หมู่หมู่กับอีโอก่อ
อีโอ อี
มันก็เข้าตัวกันวันนั้นหันกินตำส้มเออ
อีโอตำส้ม อีโอตำส้มตุ้ยตุ้ยนั่น
วันนั้นหันกินตำส้มด้วยกันเออ
อีโอตุ้ยตุ้ย
กะ
เขาหู้จักกันบ่ได้แต่ว่าบ่ใช่หมู่อีโอมันเป็นหมู่น้องแต่น้องบ่ฮู้
เอาแล้วเป็นหมู่มึงหูจักชื่อมัน
บ่ฮู้จักชื่อเคยหันกันบ่ได้น้องเคยหันแต่อีน้อยเนี่ย
เหรอ มาใช่ถ้ามันเป็นหมู่น้องมันก็ต้องหูจักปี้หูจักเด่นนภาเป็นหมู่กันนะกะ
ฮู้จักพี่แดง
เออ
ฮู้จักอีตายฮู้จักอีโอฮู้จักน้องเด่นนภา
อ่า เออ
โอเดสสองพันมันฮู้จักหมด
แล้วจะเป็นหมู่กันอย่างใดบ่ฮู้จักกันบ่ฮู้จักกันแล้วเป็นหมู่กันอย่างใดน่ะ
แต่น้องบ่ฮู้จักเขา น้องบ่ฮู้จักชื่อ
ก็มันตัวอีตายมันก็ต้องเป็นหมู่อีตายนะกะ
บะ คนละหมู่พี่
มันไม่ใช่หมู่อีโอเขา
บะใจหมู่อีโอบะใจหมู่ตายระเบิด
และเด่นนภากับไม่ใช่หมู่เด่นนภา
บะใจหมู่อีหมวยเล็กบะใจหมู่อีหญิงมันหมู่เดียวก็โอเดสเพ
ฮึมแล้วมึงบอกฮู้จักมันมึงเป็นหมู่กับมันได้อย่างใด กูก็งงอีเฮ้ย
น้องบอกฮู้จักชื่อเขาบ่เคยไปแอลตะกัน
ก็เป็นหมู่กันต้องรู้จักชื่อกัน
ฟังน้องก่อน น้องเคยหันหน้ากันบ่อยครั้งบ่ฮู้จักชื่อ
เออ
บ่สนิทกัน
หมู่เดียวกัน
บ่เคยไปตะกัน
อยู่หมู่เดียวกันแล้วบ่ฮู้จัก
บ่เคยไปตะกันบ่สนิทกันบ่ฮู้จักชื่ออีน้องผมยาวกี้นะ
แล้วมึงไปไปบอกว่าเป็นหมู่เดียวกับมึงได้ไง
แต่ แต่มันเป็นหมู่เดียวกันน้อง
เออ กูบอกเข้าใจคนเป็นหมู่เดียวกันเป็นเจ้าหมู่กันมันต้องรู้จักกันเฮ้ยอีนี่อย่างใด
มันไปมันสนิทกับอีตายเพ
ก็มันสนิทอีตายกูถามว่าเป็นหมู่อีตายมึงก็ว่าบัดใจ
บอ สนิทกับอีตายแต่บ่ใช่หมู่เดียวกับอีตาย
ก็สนิทกับอีโอบัดใจหมู่อีโอ
สนิทกับอีโอแต่บ่ใช่หมู่อีโอสนิทกับอีหมวยเล็กกับบ่ใช่บ่ใช่
โอ้
หมู่หมู่เดียวกับอีหมวยเล็กสนิทกับอีหญิงกับ
แล้วจะเป็นหมู่เดียวกันยังไง
เป็นหมู่เดียวกับโอเดส
เฮ้ยก็มันสนิทอีหมู่นั้นมันก็ต้องเป็นหมู่อีหมู่นั้นมึงก็ว่าบัดใจแล้วมันอยู่หมู่เดียวกับมึงแล้วมึงก็บอกบอกหูจัก แล้วเป็นหมู่เดียวกันยังไง
มันชอบไปแอลกับตายระเบิดชอบไปแอลกับอีหญิงอี
เออ
นักโดเรมีอีโอขอปน
กูบ่อยากถามบ่ฮู้บ่อยากหู
มันบัสนิทกับหนู
ก็มันมาสนิทกับมึงมันจะเป็นหมู่เดียวมันได้ไงอ่ะ
มันอยู่หมู่เดียวกับน้องหมู่หนึ่งแม่คือนี่
เฮ้ยบอก
บ้านแม่คือบ้านแพะแม่คือหมู่หนึ่งอยู่หมู่เดียวกันน้อง
โอ้ ยมึงเนี่ยอู้บักเคลีย
พี่สาวสองพันนะอู้บูเรื่อง
มึงอู้บักเคลียมึงยังบอกว่าอยู่หมู่เดียวกันหมู่หนึ่งเดียวกัน แล้วไม่บอกมาใจหมู่
มันอยู่หมู่หนึ่ง
อีตาย ถ้ากูหันมาตัวอีตายกูนึกว่าเป็นหมู่เดียวกันอีตาย
เอ้ยตายอยู่หมู่สี่ปุ้น
ฮ่า
เปิ้นอยู่หมู่หนึ่ง
โอ้ ยมึงอะอู้บักเคลียจุกูลมขึ้นเนี่ยมะไปบ่อู้ละมาพิดกับเรื่องคนอื่นอู้บักเคลีย
พี่สาวสองพันนะอู้บูเรื่อง ฮ่า มันจื้ออย่างบ่หูอ่ะ
ก็มึงอู้บักเคลียเฮ้ย
มันจื้ออย่างบ่หูแต่มันอยู่หมู่หนึ่งไม่คือหมู่เดียวกับเปิ้ลแต่มันแบบใจเจ้าหมู่เปิ้ล
เฮ้ย ไปกูรำคาญมาพิดเรื่องชาวบ้านเฮ้ยอู้เริ่มต้นก็ดีอ่ะอู้บักเคลีย
มันมาใจหมู่อีตายขอล้อมันหมู่หนึ่ง
มาจอบกูลมขึ้นนี่ใจขึ้นนี่เฮ้ย
กับอีตายหมู่สี่แต่มันสนิทกับอีตายแท้
กูถามว่าเป็นหมู่เดียวกับอีตายมึงก็ว่าบัดใจ
มันอยู่หมู่หนึ่งกับเปิ้ล
ก็มึงยังบอกบอกมึงยังบอกบอกตั้งแต่แรกมันอยู่หมู่บ้านเดียวกับเปิ้ลหมู่หนึ่งมึงบอกฮู้จักมันแต่อีบ่ได้ก็ได้ละเฮ้ยมาบอกกูเยี่ยลมขึ้น
น้องบอกฮู้จัก
อู้บักเคลีย
กระตัวถาม
มาว่ากูอู้บักเคลียมึงนะอู้บอกฮู้เรื่องเฮ้ย
กับหมู่หนึ่งหมู่หมู่หนึ่งเดียวกัน
อู้บักเคลียมึงอะ
หมู่หนึ่งเหรอ
มึงอู้บักเคลียมึงยังมาบอกว่ามันอยู่หมู่บ้านหมู่หนึ่งอีกะมันมาใจหมู่มึงอีกะกะ
ก็อี
อุ้ย หมู่เฮานี่มันก็เป็นหมู่เดียวกันหมดกะ
ว่าไปเลย
ไปนับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามแล้วมึงยังบอกบอก
ตายมันอยู่หมู่สี่เปิ้ลอยู่หมู่หนึ่งอีน้องก็อยู่หมู่หนึ่งไปเปิ้ล
กูรำคาญมาจอบกูใจขึ้นลมขึ้นเนี่ย